ทั่ว มาจากนู้นมาซื้อยันนี่
แถวนั้นก็มีขายเว้ย
ทั่ว
ไม่อร่อยเลยอะเคย
เลน
เอาทั่ว
กินแล้ว
เอาทั่ว เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้ย
บอ
บอกแล้วชื่อบอกแล้ว
แม่
แม่มึงบอบออ่ะ
ฮะ
แม่มึงบอบอ พ่อลูกบอบอบอ
แล้วนั้นใครเรียกวะ
มันหันว่ะ
เออแต่มันหันไง
บอ
เนาะ
บอโอ้โอ้
ติดตาย
บอ บอ
ติดตายนะ
บอฟันปลอมอ่ะลูก
ยกคิ้วนะ
สิวขึ้นหน้า เอาบอ
คนหล่อเลย
อุ้ย พูดดิ
จะเอะ เอ
เด้อ
โอ้โห
มีปัญหากับประตูเล็กน้อยนะคะ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
ฟันปลอม
มันตีด้วยแอคด้วย
ไม่ทาย
โอเค